ศูนย์ศึกษาการพัฒนานี้คล้ายๆ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่ใครๆจะมาดูว่าทำอะไรกัน ความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับบทบาทของศูนย์ศึกษาการพัฒนา ที่มีพระราชดำริให้จัดตั้งสถานที่รวบรวมสรรพวิชา การค้นคว้าทดลองด้านเกษตรกรรม เพื่อเป็นต้นแบบให้ประชาชน เข้ามาศึกษาและนำไปปรับปรุงใช้กับพื้นที่ของตน ศูนย์แรกนี้คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทราจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปี 2522 จากนั้นจนถึงปี 2526 ทรงให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นในภูมิภาคต่างๆ จนครบ 6 ศูนย์ ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาให้ประชาชนมากมาย ได้พัฒนาอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยิ่งกว่านั้นยังเป็นเครื่องสะท้อนถึงพระปัญญาอันลึกซึ้ง แนวพระราชดำริที่แสดงถึงพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การค้นคว้าด้านพลังงานทดแทน ทรงเริ่มโครงการศึกษาวิจัยส่วนพระองค์ ในการนำเอามูลสัตว์มาทำเป็นแก๊สชีวภาพ ใช้สำหรับครัวเรือนและโรงงานอุตสาหกรรม การนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร มาผลิตเป็นแท่งเชื้อเพลิง เรียกว่าเชื้อเพลิงเขียว และการทดลองผลิตแก๊สโซฮอล์ พุทธศักราช 2526 เกิดฝนตกหนัก และกลายเป็นภาวะน้ำท่วมขัง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนานเกือบ 5 เดือน ประชาชนประสบความเดือดร้อนอย่างหนัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ได้เสด็จพระราชดำเนินออกไปทรงตรวจสภาพน้ำท่วมถึง 6 ครั้ง ทรงพระดำเนินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ เพื่อศึกษาจุดที่เป็นปัญหา และพระราชทานพระราชดำริ ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมหลายประการ เช่น การขยายประตูระบายน้ำในหลายพื้นที่ จนถึงการปรับปรุงเครือข่ายคูคลองในเขตต่างๆ เพื่อช่วยเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเล จากการทรงงานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2526 ถึง 2527 นำไปสู่การพัฒนากรุงเทพมหานคร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อีกหลายโครงการ ทั้งการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในระยะยาว และปัญหาน้ำเสีย ดังเช่น การใช้กลไกระบบคูคลอง ในลักษณะน้ำดีไล่น้ำเสีย การปรับปรุงบึงมักกะสัน และระบบเติมอากาศชีวภาพบำบัดในบึงพระรามเก้า ช่วงทศวรรษนี้มีพระราชพิธีอันพิเศษยิ่งสองพระราชพิธี คือพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เมื่อพุทธศักราช 2525 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นแม่กองบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง และพุทธศักราช 2530 ชาวไทยได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง เนื่องในพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร และพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาเป็นครั้งแรกในรัชกาล และพระองค์ได้เสด็จออกมหาสมาคม ให้ชาวไทยได้ร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล ณ พระที่นั่งชัยมังคลาภิเษก มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เป็นที่ประจักษ์ว่า ตลอดเวลากว่า 5 ทศวรรษ พระมหากรุณาธิคุณ เป็นประดุจแสงที่ทอทอดความอบอุ่นให้คนไทย ไม่ว่าจะอยู่ณแห่งหนใดบนแผ่นดิน